เจนนี่โคเวอร์เพลง ราพันเซล เสียงโทน นี้ทำให้แฟนๆเคลิ้มมากเสียงหวาน ฟังเพลินมาก ดีค่ะ เจนนี่ค่ะ ในชุดนี้ฉันจะเปิดช่องยูทูบของตัวเองแล้ว อันนี้ดิฉันพยายามคิดว่าจะทำอะไรดีเพื่อเป็นการ ทดลองวันเกิดของฉันเอง และดิฉันก็ตัดสินใจว่าจะแชร์เรื่องราวชีวิตประจำวันของฉันและก็ทำเอาเรื่องที่น่ารักจนใจกับทุกคนล่ะค่ะ โดยในคลิปเจนนี่ก็ได้โพสต์โคเวอร์เพลงราพันเซล ของเจ้าหญิง ดิสนีย์ ซึ่งปกติแล้วจะเห็นเจนนี่นั้นเป็น แบล็คโพสาวสุดแซ่บแต่ครั้งนี้เธอมาแววหวานหวานสุดสุดฟังแล้วยิ่งหลงรักเลยล่ะค่ะ